ตอนนี้เราอยู่ที่เขาพระยาเดินธงนะครับ จากการเริ่มต้นในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าและต้นน้ำแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทาง CPF ให้การสนับสนุน ก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อความยั่งยืนให้กับคนในชุมชน โดยผ่านโครงการต่างๆ มากมาย และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือสวนของลุงน้อยครับหนึ่งในสมาชิกของโครงการปลูกผักตามวิถีธรรมชาติครับ การปลูกผักตามวิถีธรรมชาติแบบนี้ทาง CPF เขาได้เข้ามาสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ทาง CPF เนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการปลูกผัก อย่างเช่นถังน้ำสายยาง สายน้ำหยด พาไปอบรม หาความรู้เกี่ยวในเรื่องการปลูกผักให้ปลอดจากสารพิษ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อเกิดความยั่งยืน
แล้วพอ CPF เข้ามาสนับสนุนมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
กลุ่มสมาชิกมีสุขภาพดีขึ้น 2 มีการแบ่งปัน 3 เกิดความรักความสามัคคีในกลุ่มสมาชิกแล้วก็ในชุมชน
เมื่อก่อนเราเคยหาปลาไม่ได้ใช่ไหมแต่ที่พอหาปลาเป็นคนต่างถิ่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ปลาลดน้อยลง แล้วก็มันไม่เกิดการอนุรักษ์ แต่พอ CPF แล้วก็กรมประมงเข้ามามีส่วนร่วมกับประมงพื้นบ้านเนี่ยมันทำให้อาชีพดีขึ้นและหาปลาได้มากขึ้น
การที่จะมีป่าอย่างยั่งยืนได้ มีความจำเป็นที่จะต้องให้ชุมชนที่อยู่รอบพื้นที่เขาพญาเดินธงเข้ามามีส่วนร่วมด้วย สอดคล้องกับนโยบายของ CPF เราที่บอกว่าจะสร้างแหล่งอาหารให้กับชุมชน ก็จึงทำโครงการปลูกผักวิถีธรรมชาติ นอกจากนั้นแล้วเราจะมีโครงการอีกปล่อยปลาลงเขื่อน ในปีนี้เรามีการปล่อยปลาลงเขื่อนไปแล้ว 2 รอบ รอบหนึ่งประมาณ 100,000 ตัวนะคะ ผลจากการที่เลี้ยงปลาก็จะมีกองทุนเพิ่มขึ้นไว้พัฒนาต่อยอดในปีต่อๆไป
เนื้องานที่ทาง CPF หรือภาคเอกชนได้ลงมาสร้างความเข้มแข็งในชุมชนน่ะมันเป็นงานที่ตอบโจทย์เรื่องของวิสัยทัศน์จังหวัดกับประเด็นการพัฒนาของอำเภออยู่แล้ว ก็เลยแต่งตั้งทำการที่มันสามารถไปด้วยกันได้เลย แล้วก็ ลงมาทำกิจกรรมร่วมกันทุกครั้งที่ทางภาคเอกชน หรือทาง CPF เนี่ยลงมาในพื้นที่
ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดแหล่งอาหารทั้งของคนและสัตว์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลครับ
สนับสนุนรายการโดย เครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน